สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาพบกับช่องสุปลูกผักพรวนดินจ้า มื้อนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาเบิงผักในสวนที่สุปลูกอีก ชนิดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะนี่คือต้นพริกจ้ะเพื่อนๆพริก พริกที่สุก็บ่รู้ว่าสายพันธุ์อิหยังจ้ะ เป็นพริกที่ว่าปีที่แล้วสุเอามาปลูกแล้วก็ เอา เมล็ดเพิ่นเนี่ยมาปลูกแล้วก็ขยายต่อจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ต้นน้อยๆเนี่ยก็เป็นหน่วยแล้วจ้ะ ก็คิดว่าการเจริญเติบโตก็จะบ่ค่อยดีปานใดเนาะเห็นไหม ต้นซ้ำนี้ ประมาณคืบหนึ่งอยู่บ่ นี่จ้ะคืบหนึ่งของมือสุนี่ เนี่ย ก็สามารถที่จะ เป็นดอกแล้วเพื่อนๆเป็นดอกแล้วก็เป็นหน่วยให้ นี่จ้ะเนาะบ่ดกจ้ะแต่ว่าก็ เป็นรูปเป็นร่างอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะนี่อีกต้นหนึงจ้ะ ปลูกไว้สองต้นจ้ะเพื่อนๆปลูกไว้สองต้นเนี่ยถ้าใบหลายเพื่อนๆก็สามารถรีใบออกให้เพื่อนได้ได้อจ้ะเด้อ เนี่ยรีใบเพิ่นออกเนี่ยจ้ะ เนี่ย ที่รีออกมาเฮาก็ ไปเป็นปุ๋ยได้จ้ะเพื่อนๆเป็นปุ๋ย นี่เนาะจ้ะเนาะเนี่ย สามารถที่เด็ด ใบออกให้เพื่อนได้จ้ะ เพื่อที่จะให้เพื่อนบ่ได้ไปแย่งสารอาหารกันหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็ปลูก ง่ายๆจ้ะเพื่อนๆปลูกบ่ยากดอก ก็สามารถที่จะ บ้านเฮานี่จะปลูกได้ง่ายอยู่จ้ะ แต่ที่เขตที่สูอยู่นี่เนาะเพิ่น ที่ญี่ปุ่นเนี่ย เพิ่นเปลี่ยนฤดูเร็วจ้ะเพื่อนๆเพิ่นเปลี่ยนฤดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเฮาต้องตาม ผักบางเทื่อก็ปรับตัวบ่ทันจ้ะนี่ บ่ไปนำก็เด็ดใบเพิ่นออกให้เพิ่นพร้อมจ้ะ นี่เนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ เพิ่นเป็นหน่วย เพิ่นเป็นหน่วยให้อยู่แต่ว่าก็ ก็แปลกใจตรงที่ว่า ต้นน้อยๆส่ำนี้ก็เป็นหน่วยแล้วคือบ่ใหญ่อีกจักหน่อยแน่เนาะ คิดว่าเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ดอกเพิ่นก็นี่จ้ะเพื่อนๆดอกสีขาวๆนี่ นี่จ้ะ ดอกของพริก เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ผักต่างๆที่ปลูกในสวนนี่จ้ะเพื่อนๆก็ทยอยได้ เก็บได้กินอยู่จ้ะ หน้าร้อนก็ ปลูกพริกไว้กินหลายๆ เพื่อที่เราจะได้กินเป็นปี แต่ว่าปีนี้สุ ปลูกพริกบ่ค่อย ได้กินหลายดอกจ้ะเพื่อนๆแต่ก็พอมีพอได้กินเนี่ยใบเพิ่นเฮาก็เอาไว้จั่งซี้แหละจ้ะเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นก็ ย่อยเป็นปุ๋ยให้กัน เนาะจ้ะเนาะ ดอกเพิ่นก็งามเพื่อนๆ เดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะดอกของเพิ่นเห็นชัดบ่นี่จ้ะ ดอกบักพริกจ้ะเพื่อนๆนี่ หน่วยน้อยๆเพิ่นก็พร้อมที่จะ เป็นหน่วยให้สุแล้ว นี่จ้ะ พริกก็กินดีมีประโยชน์จ้ะเพื่อนๆคนไทยเฮาส่วนมากก็ อันชีวิตประจำวันก็ต้องมี มีพริกเนาะจ้ะเนาะเป็นส่วนประกอบของ อาหารต่างๆที่เฮาชอบจ้ะ โอ้หน่วยเพิ่นก็งามอยู่จ้ะเพื่อนๆหน่วยเพิ่นงามอยู่ นี่จ้ะ อ้าวแล้วนี่อิหยังเนี่ย อ้าวต้นผักชีตัวนี้ เคยปลูกผักชีตรงนี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ต้นผักชีก็มาเกิดอยู่ตรงนี้ โอ้ดีดี บ่ต้องเพาะจ้ะเพิ่นเกิดเองตามธรรมชาติ ต้นผักชีเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆนี่แหละก็ พาเพื่อนๆมารู้จักกับ พริกที่สุปลูกนะจ๊ะเนาะแต่สุบ่รู้สายพันธุ์ดอกจ้ะเพื่อนๆบ่ค่อยเก่งปานใดแหม เพราะว่าบางเทื่อก็อ่านภาษาญี่ปุ่นเพิ่นก็บ่ออกรู้แต่ว่าเป็นพริกก็ซื้อมาปลูกโลดจ้ะ หรือบางเทื่อสุซื้อมากินจั่งซี้ สุก็เอา เมล็ดเพิ่นไปตากตากแห้งเพื่อที่จะปลูกเอามาลองปลูกจ้ะเพื่อนๆไอ้พริก สองต้นนี้ก็คือกันจ้ะสุซื้อ ซื้อเมล็ดไอ้ เมล็ดพันธุ์เพิ่น มามาซื้อต้นกล้าเพิ่นมาปลูกแหน่แล้วก็ พอได้เมล็ดพันธุ์เราก็เอามาปลูกต่อจั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้า ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เพื่อนๆมารับชมให้สุ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจค่ะขอบเราสุก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช่นกันนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆมากๆอีหลีเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ